สวัสดีวันนี้เรามาทำอะไร
วันนี้เรามาทำอะไร มาอย่างละ
เรามางานรับปริญญาบัณฑิตน้องแซนนะคะ กว่าจะมาถึง กว่าจะมีที่จอดรถได้
แม่
นะครับ
เราเป็นคนโชคดีนะคะ มาถึงก็หาที่จอดได้ทันที
หาที่จอดได้ทันทีนะคะ
จอดอยู่ที่หน้าพระ
นับ นับ นับแค่ช่วงตอนจอดรถนะคะ แต่ตอนรถติดไม่นับนะคะ
รถติดมาประมาณกี่กี่นาทีแล้วเนี่ย
นาจนดำไม่หิวข้าว
โอ้ยเป็นชั่วโมงกว่าแล้ววะ
เราไปหาบัณฑิตกัน ไป แซนดี้ ตอนนี้พี่ถึงหน้ามอแล้วนะ เห็นป้ายไหม มหาลัยราชภัฏอุดรธานีพี่ถึงแล้วนะ พี่กลับก่อนนะ บ๊ายบาย congratulation นะน้องแซน แซนดี้พี่ขอโทษ
มันแตกแล้วนะคะ เราก็จะทิ้งแล้ว <laughs> ไปซื้อใหม่นะคะ คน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 ที่คนที่อะไรนะคนที่เรียบร้อยที่สุดนะคะทำแตก
ฉันจะไม่ถือแล้ว ฉันจะไม่ถือ
ไม่เป็นไร ว่ายับไปอีกบอก
เอาล่ะครับ ปฏิบัติการหาบัณฑิต บัณฑิตอยู่ไหน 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 บัณฑิต หาบัณฑิต บัณฑิตอยู่ไหน ภาษาไทยอยู่ไหน ภาษาไทยอยู่ไหน ฉันรู้สึกไม่ดีกับแถวนี้เลย
นี่
ตามหาบัณฑิต บัณฑิตไปไหน ผมรู้สึกไม่ดีกับตรงนี้มากเลย ยิงไหนแล้วก็ไม่รู้
ไม่ตอนนั้นน่ะถ่ายไว้อยู่นะ อยู่ไกลมาก
บัณฑิตจ้า บัณฑิตไปไหนบัณฑิตอยู่ไหน
ตอนนี้ไม่แตกแน่ๆ
<laughs> ไม่นี้ไม่แตกนะครับ เปลี่ยนใหม่แล้วครับ ราคาเท่ากันแต่คุณภาพ ดีกว่าเยอะ บัณฑิตหรือยัง เห็นบัณฑิตหรือยัง
เห็นแต่บันไม่ดิด
โอ้ยบัณฑิตไปไหนบัณฑิตไปไหน แซนดี้ไปไหนไม่รู้ครับ ตามหาแซนดี้ มาที่เดิมอีกแล้วครับ บัณฑิตครับบัณฑิตบัณฑิตไปไหน และแล้วก็ไม่ถึงสงัด เราเจอป้ายเอกภาษาไทยแล้ว ฉันเจอบัณฑิตแล้วอ้าย
เห็นบอแต่ว่า
ฉันเจอ
เห็นหางคิ้วมันตก
นี่นะครับ เราเจอบัณฑิตแล้ว นี่ congratulation นะ
ถึงแล้ว
ถึงแล้วจบภารกิจวันนี้แล้วครับ แล้วเราก็จะไปกินข้าวแล้ว
เอได้ถ่ายไหมภารกิจลูกโป่ง
เออ
ได้เล่าไหมได้เล่าใน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่าเดี๋ยวค่อยเล่าอันนั้นเรื่องน่าอายมากเดี๋ยวค่อยเล่ากันนะครับ วันนี้เจอบัณฑิตแล้วบ๊ายบาย